สวัสดีค่ะ สุพัตรา พาสวย วันนี้จะพามาดูการลบคิ้วทันทีหลังสักได้สี่วันนะคะ มาดูคิ้วแรกกันเลยนะคะ คิ้วแรกนี้สักมาได้สี่วันค่ะ คิ้วก็จะเริ่มแห้งติดผิว การลบสีออกก็จะค่อนข้างลบออกได้น้อยกว่า ส่วนคิ้วที่สองสักมาได้สองวันก็มาลบออกแล้วก็ลบได้ง่ายค่ะ สีออกเกือบหมดนะคะ ส่วนคิ้วที่สามนี้จะเป็นสักมาได้หนึ่งเดือนแล้ว พัดก็แก้ไขด้วยการปรับทรง ปรับสีและลบคิ้วส่วนเกินออกให้ค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ การลบคิ้วทั้งหมดนี้คือการลบคิ้วด้วยน้ำยาเพื่อล้างสีคิ้วออกไป อาจจะดูแดงๆเหมือนมีแผล แต่ถ้าลูกค้าดูแลคิ้วหลังลบอย่างดี เดี๋ยวคิ้วก็ผลัดเซลล์ปรับสภาพผิวกลับมาสวยเหมือนเดิมใน หนึ่งถึงสาม เดือนได้ค่ะ การลบคิ้วด้วยน้ำยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เห็นนะคะ เพราะกาลเวลาจะช่วยให้ผิวกลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ แต่ต้องทายาทาครีมสม่ำเสมอตามคำแนะนำของช่างพัดนะคะ ถ้าท่านใดสักคิ้วมาไม่สวยอยากลบอยากล้างสีออกทันที ทักช่างพัดมานะคะ ช่างพัดรับลบแก้ไขปรับทรงปรับสีเติมสีหรือจะสักใหม่รับประกันติดดีสีสวยตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ ถ้าคิ้วมีปัญหาปรึกษาก่อนได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า อยู่ท้ายตลาดนิดๆนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ